สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับผม เดี๋ยวผมก็บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินลาบคั่วพี่น้อง ลาบคั่วเนื้อขมๆแซ่บๆพี่น้องหอมๆนี่คั่วหอมๆพี่น้องแซ่บๆแกล้มผักบ้านๆ บักถั่ว บักถั่วปีบ้านเรา ผักกาดแหน่บักแตง กระเทียมลูกโดดพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่า มาพี่น้องมา แซ่บๆบ่าวบ้านนา กินลาบกินเนื้อพี่น้อง ขออนุญาตแก้คาว บักเผ็ดหลังเขียวคือเก่านั่นล่ะ <laughs> เอ้า โอ้ โบกสีตึงๆพี่น้อง เฮ้ย นี่แหละจั่งคัก มา มาเทื่อนี้ โอ้ โคลาหอมๆ หอมๆขมๆอ่ำหล่ำ แซ่บๆมันๆพี่น้อง มา เสือเนี่ย อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ มันสิหอม ลาบดิบพี่น้อง ลาบแล้วจั่งมาคั่ว ขมขมหอมหอมบวกสิ มันเลือด อืม เข้าท่าพี่น้อง แซ่บเลยพุ่นน่ะตับ คุยคำใหญ่ ลาบคั่ว ลาบคั่วกับอันลาบสุกต่างกันพี่น้อง คันลาบดิบแล้วมันจั่งมาคั่วมันสิหอม หอมใบบักกูดหอมบักหอมน่ะ เนาะ ทุบคำใหญ่โอ้ย อื้อหือ สิมีความมันพี่น้อง มันเลือด เลือดที่เราปรุงสุกไปปรุงอันลาบแดงเนี่ย พอมาคั่วมันสิมีความมัน เข้มข้น อืม แซ่บ แซ่บหลาย กลมกล่อมมันสิแบบ หอมใบมะกรูดเนาะหอมใบมะกรูดซอยนี่ พอมาคั่วสิหอมใส่กันเลยกับเลือดมันมัน สุดเท่านั้น เมนูลาบก้อย เปลี่ยนจากดิบพี่น้องมากินสุก <laughs> อื้อหือ แซ่บเด้อพี่น้อง ลาบคั่วแบบติดมันติดไข่จักหน่อย เนื้อเสือเนื้อติดมันนำนี่ อืม คำใหญ่พี่น้อง อืม จังคัก สดแท้คักขึ้นมา อืม หอมใบมะกรูดคัก หัวหอม หัวหลุดแนวพี่น้อง อืม มัน สุดเท่านั้น ศูนย์เรื่องความแซ่บเลยนี่ อืม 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 แซ่บแฮง คันมัน อันลาบคั่วพี่น้อง แซ่บกว่าอันแบบบ่รวน รวนสุกจั่งมาอันลาบ อันซาบ่าวบ้านนาว่า มันสิหอมเครื่องหอมผักสุก อืม แซ่บอย่างคัก อืม อืม สุดยอดพี่น้อง อืม โอ้ย แซ่บหลายพี่น้องแซ่บแรง คักอีหลีสุดเท่านั้น ลาบคั่วหอมๆขมๆแซ่บๆพี่น้องเนื้อติดมันจักหน่อยมามา มาลาบคั่วแนวนี้แซ่บๆกับข้าวเหนียวร้อนร้อน แกมพริกกระเทียมลูกโดดผักสดแหน่ จัดมาฝากพี่น้องแซ่บๆนำกันครับถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ฝากจักหน่อยครับฝากพี่น้องกด Subscribe กดแชร์บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel เด้อครับผมขอบคุณทุกไลก์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์มากๆไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผมสวัสดีครับ